สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจจูเรโตโยต้าอยุธยาที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจูเลจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าจูเลนะคะ ว่าเดินทางมาจากไหน แล้วรู้จักกับเซลล์จูเลได้ยังไงทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับเซลล์จูเลคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัฐศาสตร์โอเคค่ะพี่รัฐศาสตร์รู้จักกับจูเลได้ยังไงคะ
ครับ ทางเพจครับผม
ทางเพจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็พี่วันนี้พี่เดินทางมาจากไหนคะมารับรถที่อยุธยา
มาไกลเลยครับมาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ้าวแล้วตอนที่จูเลไปทำสัญญาไปทำพี่ถึงที่ไหนคะ
ที่นัดคนละครึ่งทางที่ปากช่องใช่ใช่ครับ
คนละที่ปากช่องใช่ไหมคะ แล้วพี่รัฐศาสตร์ทำอาชีพอะไรเอ่ยบอก FC จูเลนิดนึง
คือค้าขายครับผมค้าขายตามไอ้ตลาดสดนะครับ
ตลาดสดใช่ไหมคะ วันนี้มาซื้อรถรุ่นอะไรคะ
ใช่ครับ รีโวครับผม
4 ประตูเนาะ
สี่ประตูยกสูงครับ
10 ค่ะ แล้ววันนี้มาเจอน้องจูเลตัวจริงเสียงจริงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ประทับใจน่ารักมากครับคือบริการกันเองดีแล้วก็ติดตามงานตลอดนะครับ
ติดตามงานตลอดแล้วจูเล
ครับ
พี่นั่งรถมาจากบุรีรัมย์จูเลไปรับพี่ที่ไหนเอ่ย
<laughs> ที่ตลาดบางน้อยครับ
ที่ตลาดบางน้อยคือเป็นบริการรับส่งถึงที่เลย
<laughs> มาไม่ถูกใช่รับส่งเลย
รับโอเคค่ะประมาณนี้
ตอนแรกก็หนักใจว่าจะมีใครมารับไหมเนาะ
แล้วเป็นไงคะทีนี้หนักใจไหมเอ่ยเซลล์ทิ้งไหมคะ
<laughs> ครับ ครับก็สบายใจได้ครับคือเซลล์ดูแลดีครับ
เซลล์ดูแลเต็มที่โอเคค่ะ แล้วก็หนูรบกวนพี่รัฐศาสตร์บอก FC จูเลนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเลือกมาซื้อรถกับเซลล์น้องจูเลคะ
ก็คือใครถ้าอยากได้รถนะครับก็ติดต่อน้องจุลีได้ครับบริการดี ติดตามงานตลอดนะครับผม รับรองผ่านทุกเคสครับ
ดันทุกคันแน่นอน
ครับดันทุกคันครับ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะ FC ในเพจจูเลนะคะ ได้ยินแบบนี้แล้ว ลองเข้ามาดูรีวิวจูเลก่อนได้นะคะ ว่าเซลล์จูเลคนนี้บริการเป็นยังไงบ้าง ลองดูรีวิวก่อนจูเลบริการดีแน่นอนค่ะ ลูกค้า confirm ไหมคะ
confirm 1,000% ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ 1,000% เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงจูเลก็ขอตัวก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์จูเลโตโยต้าอยุธยาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกุญแจนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็เราก็จะกดปุ่มนี้ ปึ๊บนะคะ แล้วก็ เสียบตรงนี้เลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็ภายในของ4ประตูนะคะ ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกรางวัลที่1นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ จากใจเซลล์จูเรโตโยต้าอยุธยานะคะ